การตรวจสอบข้อมูลเงินงวดที่จะต้องนำส่งคืนกองทุน การบันทึกข้อมูลหักเงินเดือน ผ่านวิธีการ UploadFile คลิกปุ่ม ดาวน์โหลดเพื่อแก้ไขข้อมูล ระบบจะแสดงหน้าจอสำหรับดาวน์โหลดข้อมูลรายละเอียด จำนวนเงินที่จะต้องหักเงินเดือนผู้กู้ภายในหน่วยงาน ปุ่มสีเขียวสำหรับดาวน์โหลดข้อมูลในรูปแบบ Excel ไฟล์ ปุ่มสีน้ำเงินสำหรับดาวน์โหลดข้อมูลในรูปแบบ CSV ไฟล์ ให้ผู้ใช้งานเลือกดาวน์โหลดข้อมูลตามรูปแบบที่หน่วยงานของท่านสามารถดำเนินการได้ ตัวอย่างข้อมูลในไฟล์ กรณีต้องการเปลี่ยนแปลงยอดหักเงินเดือนผู้กู้ ให้ผู้ใช้งาน แก้ไขข้อมูลในช่องจำนวนเงิน กยศ. หรือกรอ. รวมถึงจะต้องแก้ไขข้อมูลในช่องจำนวนเงินรวมให้เท่ากับผลบวกจำนวนเงินของกยศ.และกรอ.รวมกัน การกรอกวันที่หักเงินเดือน ด้วยรูปแบบตัวเลข วันที่ 2 หลัก เดือน 2 หลัก ปีพ.ศ. 4 หลัก กรณีไม่สามารถหักเงินผู้กู้เพื่อนำส่งคืนกองทุนได้ ให้ผู้ใช้งานกรอกตัวอักษรภาษาอังกฤษ ตัว Y ในช่องไม่ได้นำส่งเงิน พร้อมระบุสาเหตุ โดยบันทึกข้อมูลให้อยู่ในรูปแบบ CSV ไฟล์ เมื่อแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้ว คลิกปุ่ม อัปโหลดข้อมูลแก้ไข ระบบจะแสดงหน้าจอเพื่อ UploadFile คลิกปุ่ม Choose File ระบบจะแสดงหน้าต่างสำหรับเลือกไฟล์จากเครื่องคอมพิวเตอร์ของท่าน เลือกไฟล์ที่ผู้ใช้งานแก้ไขเรียบร้อยแล้ว คลิกปุ่ม Open จากนั้นคลิกปุ่มอัปโหลดข้อมูล ปุ่มสีเขียว หากข้อมูลภายในไฟล์ที่เลือกอัปโหลดถูกต้องตามรูปแบบที่กำหนด ระบบจะบันทึกข้อมูลและแสดงข้อมูลที่แก้ไขบนหน้าจอตามไฟล์ที่ผู้ใช้งานอัปโหลด